คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิวตู้สไตล์มูจิโฮมี่เตรียมจัดส่งปลาร้าแม่เหรียญอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมคอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์คลิปรีวิวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เป็นตู้รุ่นสไตล์ มูจิแบบโฮมี่นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่นะครับและลูกค้าดีไซน์มาบวกกับตัวรายละเอียดต่างๆเนี่ยทำให้ตู้ใบนี้ดูลงตัวกันมากและขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว้างขึ้นกว่าเดิมครับรายละเอียดของตัวตู้ก่อนครับตัวตู้ใบนี้ครับเป็นตู้ขนาดกว้างตรงนี้นะครับคือด้านกว้างนะฮะ กว้าง 4 เมตร ยาวด้านหน้าที่เป็นกระจกวงกลมมาถึงสุดเนี่ยนะครับ6 เมตรและความสูงของตู้อยู่ที่ 3 เมตรครับก็คือกว้าง 4 เมตรยาว 6 เมตรสูง 3 เมตรสไตล์นอร์ดิกโฮมี่ครับ รายละเอียดครับตัวตู้ครับโครงสร้างทั้งหมดนะครับเป็นเหล็ก wire flange นะครับอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้างเป็น TOA Krypton อย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลครับ ตัวตู้ครับจะมีหูหิ้วขนาดใหญ่นะครับไว้สำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน4หู4มุม4ด้านนะครับ ตัวผนังและหลังคากันก่อนครับผนังและหลังคาจะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีลดการเกาะตัวของหยดน้ำทั้งภายในภายนอกและตรงกลางนะครับจะเป็นโฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟมคุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ซึ่งเป็นมาตรฐาน F เกรดเกรดสำหรับห้องผลิตอาหารห้อง clean room นั่นเองดังนั้นปลอดภัยจากสารปนเปื้อนเวลาเปิดแอร์หรืออยู่กลางแดดแน่นอนครับซึ่งจะเห็นเป็นสีขาวนี่นะครับทั้งภายในภายนอกเรานำมาใช้เป็นผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้นะครับ หลังคาก็จะเป็นทรงจั่วนะครับด้านบนหลังคาถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับเดี๋ยวผมยืดกล้องไปให้ดูด้านบนเนี่ยจะเป็นแผ่น single roof นะครับเป็น ตัวหลังคายางมะตอยนะครับขึ้นอีกหนึ่งชั้นนะครับจะเห็นตามภาพนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นการแปะทับบนผนัง Isowall ซึ่งเป็นผนังฉนวนสำเร็จรูปอีกหนึ่งครั้งครับ รายละเอียดกันก่อนครับด้านหน้าที่เป็นด้าน 6.00 เมตรนะครับซ้ายมือนะครับจะเป็นกระจกนะครับเป็นวงกลมนะครับอย่างที่เห็นในภาพครับตัวนี้ เสร็จแล้วครับด้านขวามือเป็นประตูทางเข้าประตูทางเข้าครับเป็นของบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนขนาด2เมตรคูณ2เมตร5เซนพร้อมมุงลวดและตัวล็อกให้เรียบร้อยแล้ว ด้านขวาของตัวตู้ครับเวลาหันหน้าเข้านะครับตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนอีกหนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้นะฮะ พร้อมมุงลวดให้หลังคาครับก็จะเป็นสันและเป็นจั่วด้านบนนะครับทิ้งน้ำลงด้านหน้าและด้านหลังครับนี่คือด้านกว้าง 4.00 เมตร ส่วนด้านหลังครับที่เป็นด้าน 6.00 เมตรหนึ่งฝั่งครับจะมีตำแหน่งของจุดต่อไฟภายนอกแบบกันน้ำ power plug ตัวผู้ power plug ตัวเมีย สาย ground แท่ง ground นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเดิน test ระบบไฟอยู่ เครื่องปรับอากาศครับ ลูกค้า request เป็นตัว Mitsubishi นะครับ 18,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 พร้อมติดตั้งตัวนี้นะครับ พัดลมดูดอากาศครับ จะเป็นของฮาตาลิขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบนะครับ ให้ 2 ชุดด้านนี้ 1 ชุด และตรงนู้นอีก 1 ชุดเนื่องจากว่าตู้ใบนี้ถูกแบ่งเป็น 2 ห้องครับ ส่วนถ้าหันหน้าเข้าตู้ฝั่งด้าน 4.00 เมตร อีกหนึ่งฝั่งตรงนี้จะเป็นกระจกบาน fix นะครับ เป็นบานใหญ่เลยนะฮะตัวนี้ ก็สามารถให้แสงสว่างชัดเจนเข้าไปในห้องนะครับ กว้างแล้วก็โปร่งขึ้นเยอะครับ นี่คือรายละเอียดของตู้สไตล์มูจิโฮมี่ใบนี้ครับ ภายนอกนะครับ ส่วนรายละเอียดภายในครับผมพามาชมกันต่อครับ เปิดประตูเข้ามาครับ เป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวด เย็นฉ่ำนะครับ เปิดแอร์อยู่ตอนนี้รีวิวตอนนี้อยู่ประมาณบ่าย 3นะครับ ก็ยังไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าตู้มีฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคา ซึ่งเป็นฉนวนเกรด A เกรดดีที่สุดในประเทศไทย Showcase Isowall นะครับ จากประตูทางเข้าครับด้านหน้าเมื่อสักครู่ครับคือตรงนี้นะฮะไล่เข้ามาครับ สวิตช์ปิดเปิดครับเป็นของฮาโก้รีโมทเครื่องปรับอากาศ สวิตช์ปิดเปิดจะควบคุมหลอดไฟ LED ของ Philips สำหรับห้องนี้นะครับ 1 ชุดแล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริอีก 1 ชุดครับ test ปิดครับ test เปิดครับ ตำแหน่งของตู้ควบคุมครับ ซึ่งถูกต่อมาจาก power plug ตัวผู้ตัวเมียภายนอกของคอนเดนเซอร์ครับพร้อม main circuit และ circuit เครื่องปรับอากาศครับ Mitsubishi นะครับ 18,000 BTU พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบ 1 ชุด หน้าต่างบานเลื่อนสลับครับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดภายใน 1 ชุด ปลั๊กคู่กาวครับ ห้องนี้จะมีให้อยู่ทั้งหมด 3 ชุดนะครับ อยู่ตามมุมต่างๆ เป็นของฮาโก้ครับนี่นะฮะปลั๊กคู่กาว แล้วก็อยู่ด้านไกลตรงนู้นอีก 1 ฝั่ง แล้วก็ด้านนี้ 1 ฝั่งครับ โครงสร้างครับ โครงสร้างพื้นเนี่ยเป็นเหล็ก wide flange และก็เหล็กซิงค์ปลอดสนิมนะครับ แล้วก็ ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิล แล้วก็ปูทับด้านหน้า ด้านบนสมาร์ทบอร์ดอีกทีด้วยกระเบื้องยางลายไม้ทั้ง 2 ห้องนะจะเป็นเหมือนกันพร้อมคิ้วบัวตกแต่งให้รอบตู้หมดแล้ว แข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้ ผนังกั้นห้องครับก็จะเป็น Isowall เหมือนกันนะครับ ก็มีฉนวนกันความร้อน ก็คือทั้งตู้เนี่ยใช้เกรด A ทั้งหมดครับ ประตูครับกระจกบานเลื่อนเป็นรางแขวนบนนะครับ อันนี้ 1 ชุดสลับเดินเข้าไปในห้องถัดไปนะครับ ก็มาดูอีกหนึ่งห้องครับ ตัวนี้ก็เข้ามาครับทางเข้าก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของฮาโก้นะครับ ซึ่งควบคุมหลอดไฟ LED 1 หลอดแล้วก็พัดลมดูดอากาศ 1 ชุดครับ test เปิดปิดนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนกันครับ อันนี้ถูกแบ่งเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ ก็เป็นกระจกนะครับ บาน fix บานใหญ่ใบนี้เลยนะครับ และด้านหน้าก็จะเป็นตัว กระจกนะครับ วงกลมตรงนี้ให้ 1 ชุดครับปลั๊กคู่กาวมีให้ 2 ชุดนะครับ เป็นของฮาโก้ด้านนี้ 1 ชุด ด้านไกล 1 ชุด ส่วนพื้นเหมือนกันนะครับ เป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิล แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้นะครับ แล้วก็มีคิ้วบัวให้รอบตู้หมดแล้ว เวลาปิดประตูจะประมาณนี้ครับ เป็นบานเลื่อนรางแขวนบนครับกรอบอลูมิเนียมสีขาวนะครับ ตรงนี้ชัดเจนครับ ไม่ร้อนนะครับตู้ครับเย็นนะครับ เปิดแอร์นี่สามารถ connect ได้ทั้งสองห้องเลยนะครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้สไตล์มูจิโฮมี่นะครับ กว้าง 4 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 3 เมตรครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ และเป็นเหล็กใหม่ทุกชิ้นนะครับ ปลอดภัยแน่นอนสำหรับตัวผนังและหลังคาที่มีส่วนกันความร้อนเป็นเกรด A ทั้งหมดครับนี่คือรายละเอียดนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับ เตรียมจัดส่งที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับ ทางลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลของตู้ชุดนี้นะครับ ใบนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายนะครับ ที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @containershowcase ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้สไตล์มูจิโฮมี่ใบนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ